ล่องใต้อีกแล้วครับ เพื่อนคนรักนกกรงหัวจุก ไปชมสนามที่จังหวัดพัทลุงนะครับ สนามอำเภอบ้านนาจังหวัดพัทลุงครับ รายการ แข่งขันงานพัทลุงโมเดลครับ แข่งขันนกกรงหัวจุก บอยบินอย่างเสรี มีให้หลายรางวัลให้ร่วมนะครับ มีเพื่อนๆเข้ามามากมายครับบรรยากาศฝนตกนะครับต้องแข่งในที่ร่มนะครับพี่น้องคนรักนกกรงหัวจุกนะครับ ถึงเวลาก็ให้ความร่วมมืออย่างพร้อมเพรียงนะครับ อย่างนี้เรามีความหวังครับที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากสัตว์ป่าคุ้มครอง ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรานะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพื่อนอาทางใต้เขารณรงค์กันมากมาย เพื่อนจังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างครับ เราอย่าอยู่อยู่นิ่งอยู่เฉยนะครับ ช่วยได้ในสิ่งที่เราช่วย ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีคลิปดีๆ มีมาแบ่งปัน
ก็เจ้าหน้าที่แจ้งมายังประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวอยู่ที่คณะกรรมการ อยู่นะครับลงทะเบียนไว้แล้วแต่ยังไม่มารับบัตรนะครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ ตอนนี้ทุกท่านมากับท่านการใส พี่น้องพื้นที่ที่เหมาะสมและก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณทุกท่าน โอ้โหมาเยอะเลย รอบนี้นะครับ สาม จี สี่ยกสิบดอกนี่โอ้โหเยอะ เยอะกว่า แปดสี่ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้